มาแล้วครับการเดินทาง ที เค ดี Enduro Thailand ต้อมกระชายดำกับเจ้ากร เอ็ม ซี เอ Ready Wood กับ Ready ตาย ตอนนี้นะครับเราจะเดินทางไปตามหา Lamborghini หนึ่งคัน เนื่องจากว่า Lambo นะครับ หายเข้าไปก่อนแล้ว เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะตามแกเข้าไป ขอบคุณนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ยางไมตัสรอบนี้นะครับใช้ไมตัสโอ้โหลุยกับผมมากเลยสำหรับไมตัส แล้วก็โช้คอัพ เค ร้อยเปอร์เซ็นต์ Suspension นะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์โยโกซูเปอร์เซเว่น เดินทางมาด้วยกันวันนี้นะครับสำหรับทริปพิเศษ เราจะขึ้นไปปิล๊อกครับ วันนี้นะครับต้อมกระชายดำ ที เค ดี Enduro Thailand วันนี้เราจะไปพิชิตนี่ บ้านปิล๊อก เมื่อวันที่สอง ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด เรียบร้อยนะครับพี่น้อง เดี๋ยววันนี้เราจะไปทำคลิป บ้านปิล๊อก ที่เราจะขึ้นไปทำคลิปความสวยงามให้กับพี่น้องได้ดู ไปรับชมดูเส้นทางนะครับวันนี้ มากกว่าพันกิโลนะครับที่เราเดินทางมา ซ้ายมือนะครับเดินทางมาถึงแล้วนะครับอยู่ที่ท่าอุทยานแห่งชาติทองผา ไป ผมต้อมกระชายดำมาถ่ายให้ท่านดูแล้ว ผมมาด้วยตัวเองด้วยครับ ติดตามชมดู การรีวิวจากต้อมกระชายดำนี่ โอ้ จอดที่จอดใจเย็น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 ครับใจเย็นครับ ใจเย็น จอดตรงนี้ก่อน จุดชมวิวปิล๊อกว่ากันอย่างนั้นณเวลานี้ครับสามโมงสิบนาที สามโมงสิบนาทีพวกผมเดินทางขึ้นมาแล้วไปเลยมาดูนะครับเดี๋ยวผมจะ เอาคลิปให้พ่อแม่พี่น้องนะครับสำหรับที่ท่านยังไม่เคยมาเห็นว่าหมู่บ้านปิล๊อกนะครับมันมีความสวยงามแบบไหน มันมีความแตกต่างจากบ้านเราเยอะหรือเปล่า ไปไปดู ก่อน เอ็ม ซี เอ พักก่อนนะครับเนาะ คุณ คุณเห็นขี้ช้างไหม ขี้ช้างไปก้อนไปก้อนเลยคลิปนี้นะครับเนาะเอาเฮือน เอฟ ซี ผมนะครับที่นั่งดูคลิปว่าเอ้ยไอ้ปิล๊อกมันไปแบบไหนมันขึ้นแบบไหนมันขึ้นยากหรือเปล่า ผมก็มาทำการถ่ายทำคลิป เพื่อพี่น้องได้ดูเลยว่า อืมถ้าท่านอยู่ตั้งเหนือนะ ตั้งลุ่มท่านบ่ต้องห่วงละ ถ้าว่าเฮาขี่รถกันตั้งเหนือแล้วนะครับ เส้นทางขึ้นมาปิล๊อกเนี่ย มันคล้ายๆมันคล้ายๆระเบียงดาวมากกว่าอารมณ์ครับอารมณ์มันจะระเบียงดาวขึ้นแล้วก็หักซ้ายหักขวา ตามมาถึงแล้วใจเย็น เดี๋ยวลองไปดู จุดชมวิวตรงนี้หน่อย ตี้ตี้ตี้เฮาเกยแอวป่าแอวดอยมาโดยตลอดแล้วเอาเนี่ยอยู่เหนือเนาะ เฮาขี่รถป่ารถดอยกันอะ ด้วยอารมณ์ที่เฮาเห็นเนี่ยมัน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 เกาะ แต่สำหรับคนที่เปิ้ลยังบ่เคยมาเนาะแบบเปิ้ลยังบ่เคยสัมผัสอะเปิ้ลก็อาจจะแบบว้าวเนี่ย สถานว่าสวยก็มันสวยนะครับมันก็ เป็นสถานที่ที่มันแปลกตา ที่เฮายังบ่เคยเห็นแหละ ก็ถือว่าสวยนะครับ ผมขอสัมภาษณ์คุณหน่อย คุณเป็นคนกทมหรือเปล่า
เป็นคนกทมกะ
อ่า คุณทำไมอู้เมืองอ่ะ
ทำไมอู้ไทยทำไมสาบเมืองเนาะ
เออทำไมสามเมือง ก่อน เอ็ม ซี เอ คุณปิดไฟหน่อย เดี๋ยวรถคุณสตาร์ทปฏิละนี่เดือดร้อนแหม
อยากให้แรมได้ลากเธอนะ
เออ
บ่ได้เนอะต้องว่าเนอะ
คุณยา <laughs> บรรยากาศ โอ้โห พี่น้อง เดี๋ยวขอซูมาเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวขอคลิปไปก่อน เอ็ม ซี เอ ผมมีอย่างมาสนำนำเสนอคุณ คุณรีบมานี่ด่วนไอติมถังไอติมที่เปิดขายน่ะ นี่ไงถังไอติม คุณว่าเชียงใหม่มีเหรอถังไอติมแบบเนี้ย บ่มีบ่มี <laughs> อันนี้ อันนี้ผมบอกแล้วผมว้าวมากเลยนะครับ ผมเห็นถังไอติม โอ้พอสีสีจะเย็นขนาด ขอบอกนะครับ นี่สแกนได้นะครับ แน่ผมมีตังค์ไม่ใช่ปัญหา
อ๋อรวมไม่ใช่กันระวังที่เดียว
โอ้โห นี่ทีมงานไหนขออ่านดูดิ
รวมสามรสเนาะ
สติ๊กเกอร์
โอ้โห เตะโกดัง
เธอเอามาเหรอ ฉันไม่
โอ้ทีมงานระยอง โอ้ มาหมด เฮ้ย เอา เอ็ม ซี เอ มาดิ เอ็ม ซี เอ เอ็ม ซี เอ เอาสติ๊กเกอร์มาไหมครับ มีแค่คนถามครับ เขาถามว่าพี่ต้อม พี่ต้อมเอาสติ๊กเกอร์ ที เค ดี มาหรือเปล่า
เบอร์ลบเบอร์
เออ เนาะ ไอเราก็พลาดเนาะ
ที เค ดี ทำไมไม่เอามา
เออ
เขาไปเสียกูบอก
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว ก่อนที่ เราจะเดินไปดูวิวนะครับ เราขอชิม ไอศครีม เอาสาวๆ
เอาใส่อะไรดีจ้า
อือหือ แน่นอนแต่แต่ เขาจะมาชิมอย่างเหรอไอติมกาญจนบุรี พอว่ามันจะลำเหมือนเชียงใหม่เหรออ่ะมาชิมหน่อย
อ๋อมาจากเชียงใหม่
อ่าครับ ลูกเชียงใหม่มาครับ
กรุงเทพแต่คนเชียงใหม่ก็มี
แม่น เดี๋ยวเขาจะมาพอว่าไอติมทางเพมันจะเหมือนบ้านเฮาก่อน
เอารวมมาจ้ามีมีกะทิช็อกโกแลตสตรอเบอรี่อะไรจ้ะ
นี
เอากะทิ กะทินะ
่ โอ้ผมเนี่ยใจถังเนาะเอาใจเบียร์เนาะ
มีสามรส
เหมาะเนาะถังเนี่ย
<laughs> อ่ะพี่ทางขึ้นชันหรือเปล่า รถพ่วงก็ขึ้นได้
ลาบอ่ะ
ป่ายบปอเป็นแบกไอติมขึ้นมาตัวเอง
อันเท่าไหร่
เออยี่สิบจ้ะคนยี่สิบ
รถอะไรก็ไปได้
นี่ หอมก็มีหมดแล้วเต้าหินก็กินกะ
โห
ห้าอัน ตักบาทถามตุห้าอันค่ะ
แต่
จบเลย
จะใส่บาตุมาถามตู้จะกินก่อ
ตู้เจ้านี่ตู้จะกินอะไรอย่าง
แม่น
วันนี้เอารวมไหมจ๊ะมีสามรส
ครับ
ค่ะเอารวมเนาะ
ผมนี่อยากใส่ทุกรสเลยในสวยเดียวกันนั่นน่ะ
ไอติมบนดอย
ไอติมบนดอยอร่อยเสมอ
ไอติมบนดอยหมอ
<laughs>
มาเอา อะไร